นี่นะฮะแซลมอน from USA นะครับ โอ้ สวยมาก
ไปตำหนึ่งครก
Direct from
ไปตำปลาร้าเขาโดนแล้ว
เก็บอันนี้ไว้มันอันนี้ ถ้าถ้าจะใส่พริกมันก็จะมันก็จะขึ้น
มาโทรค่อยกินนะ
ฮะ
จมูก เอานี่ลงก่อนเลย
ไม่มีปัญหาแต่ฉันแต่บทถั่วฉันน่ะไม่ใส่น้ำตาลนะจะบอกให้
ใส่กระปูให้หน่อย
กระปูมาเป็นถุงเลย
ใช่ อร่อยเหมือนเดิม คือร้านอะไรนะ
ฮะ
เจ๊ซอสพริกนะวันนี้ก็เป็นซอส
ว้าว
จะเอาพริกลงก่อนไม่ได้พริกมันขืนจมูก
อืม
แล้วก็เอาไอ้กะเพรามาใส่ตรงนี้
อืม
มาจะได้กินเมนูแปลกๆอีกแล้ว
ตะหลิวใช่ไหม
เหมือนอะไรวะนะ จะบิวบ่
เอ้ยไม่ต้องหาเห็นแล้ว
ไปเร็วๆเขา ก็ไปจอที่นู่นเลย
ใครยังมาทันใครยังมาไวยังค่อยเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
โอ้โหลงแล้วลงแล้วอ่ะ
อันนี้ก็เรียกปลาอะไรเสือ
ปลาแซลมอน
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 โอ้โหไวมาก
ลงกระทะแล้ว
ได้แล้วย่าได้แล้ว
ได้แล้วอานั้นบ่
อืม
หนูหมวยใช่ไหมเนี่ยพี่หมวยพี่ใช้ครกใช่ไหม
ฮะ
ใช้ครกไหม
เอาไม่ไม่แล้วค่ะยู
ตำแล้วนะคราวเนี้ย
ยูตำของยูแล้วเก็บมะละกอให้ไอหน่อยนึงเพราะว่ายูตำเผ็ดแล้วเอ่อล้างมือก่อนมือสกปรก
มันก็เอ็ดเลยนะ
นี่ก็
อ๋อตำปลาทู
ผัด กะเพรา
ตำปลา
อ่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาครัวอลหม่านแล้วนะฮะ
ปลาร้าแล้วไงปลาร้าแล้วน่ะ
ป้าจะทำสองตำเออตำแมลงเหมือนได้ไหม
อาลานัว วารานัว
มามามาปลาร้าปลาร้า
ใส่เอง เด้งเด้งเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราวันนั้นเราเราเอาของครัวกลางไปเราเราคืนเขาหรือยัง
เดี๋ยวนี้ตรงหัวนี่
อืม
คืนหมดแล้ว
ไปเอาสีแดงมาเอาสีแดงสีสีไปเอาสีแดงอีกไปเอาสีแดงก่อน
นู้นตำทางนี้ผัด
ทางนี้ตำทางนี้แบบ
รู้ว่าเราตามรู้ว่าไม่มี
เรามีซีอิ๊ว
เราเอาของครัวกลางไปกี่ขวด
กับ
อืม
เราจำได้หรือเปล่า
น้ำมันหอย
พี่
จำไม่ได้
พี่หมวยไม่ใส่ชูรส
ได้ละ
จำเลย
ไม่ใช่
ไม่ใส่นะแกไม่กินชูรส
แล้วเอาไปเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย เชฟจาก阿拉斯ก้าเลยนะเนี่ย
ยอดเลย
โอ้โห
เชฟจาก阿拉斯ก้าเลยนะ
ย
ผัดอะไรนะ ผัดกะเพราปลาแซลมอนเราไม่เห็นเราไม่เห็นคนทำเลยอ่ะพี่ภู
โอ้โหดูโอ้ดาด้าน้ำลายไหลเลย
อะ
กระทะด้วยไม่ธรรมดา
ขนาดขนาดคนทำนี่ไม่ธรรมดานะ
เอ
เออ เฮ้
บังหมด
อ
ย
เลยอ่ะ ไม่ใช้น้ำมันด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ใส่น้ำมันด้วยเหรอเนี่ย
ใส่ก็ใส่นิดเดียว
ใส่แล้ว
ใส่นิดเดียวเขาใส่นิดเดียว
นี่ก็ใส่นิดเดียว ไขมันอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปไปไปเยอะแยะ
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราเราค่อยเบาไฟ
อืม
อ๋อ
พักอะไรยืนรอปลาร้าอยู่ว่าพักที่ไหนอ่ะ
เอาทำไมต้องเปิดต้องเปิดไลท์ด้วยล่ะ
อ๋อ
อืม
ถ้าได้ยินเสียงครก
เยี่ย
มันอัตโนมัติ
ดังว่าไป
เออเอา
พักมากเลยรอปลาร้าอยู่
โอ้โห นะ FC
มาเยอะมาก
อื ม
เออ
โอ้โหโอ้ควง
พี่หมวย
เออ
ควงกระทะ ควงกระทะเอ้
เออ
ยโอ้โห มาทุกปี ตื่นเต้นทุกปีเลย
นี่เราต้อง พวกเจ้าเชียร์เนี่ยพวกเจ้าเชียร์กลัวปลามันหลุดกระทะใช่ไหม มุมกลางมุม กลัวปลาหลุดกระทะ
โอ้
บินโดน อันนี้บินโดน
เอามุมสูงบ้าง
แอนเอาเออเอาไอ้นั่นมาให้หน่อยเอากะเพรามาให้หน่อย
ฮะ อะไร กะเพรากะเพรา
กะเพราก ะเพรามากะเพรามาไงกะเพราอยู่นี่เด็ดแล้ว
กะเพรากะเพรานี่
สุดท้ายละ
เรียบร้อย
อ่ะเจ๊
อันนี้น้ำตาลชายแดงใช่ปะ
ค่ะ
อืม
ปนกัน
อืมกะเพราฮะ
ผัดปลาแซลมอนนี่
น้ำตาลใส่แล้ว
อ๋อน้ำตาลใส่นิดเดียว
ใส่ปลาร้าด้วยไหมคะพี่หมวย
นิดเดียว
น้ำตาลใส่นิดเดียว
ฮะปลาร้าไหมคะ
อ่าถ้าคนไทยเนี่ยก็จะ
เอาเบาไฟลงหน่อย
เน้นหวานเน้น
ผัดผัดปลาแซลมอนนี่หยอกปลาร้าหรือเปล่า
จัด
ฮะ
ผัดปลาแซลมอนนี่หยอกปลาร้าหรือเปล่า
เออเออไม่ใส่
นึกว่าจะลงก้อนน้ำมาเลยเอาไว้
เออ ใส่ครับใส่ปลาร้าไหม
นึกว่าแกะกระเทียมรอปลาร้าตอนนี้
เอออ่ะ
จะใส่เครื่องปรุงไม่เยอะนะฮะ
อือหือ
หอมเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยทำไมมีเคาะด้วย
โอ้
เอ้ย
โอ้
ขอน้ำ ขอน้ำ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 อยู่
ขอน้ำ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 
ขอน้ำขอน้ำ
ไหนน้ำอยู่ไหน
น้ำ
มืออาชีพไว้ไหนที่ไหนเนี่ย
โอ้ย
โอ้
นี่มืออาชีพยังไงไม่กลัวป้ลาโดยเฉพาะเลย
โอ
อืม
ไปบ้านไปบ้านเราเนี่ย
เราทุกอย่าง
นี่ต่ำก็ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะ ตำแตงให้ตำถั่วให้
ก็ไอปองนี่หมดเป็นสามแสนน่ะเนี่ยทำเอกสารนั่นน่ะอ้าวเสือ I love you ละ
อืม
กินกะเพรา
โอ้ โหน่ากินมากเลยอะทางโน้นตำแล้ว
อ่ะทางนี้ตำแล้วทางนี้ตำ
เข้ามาแล้วโอ
เอาใครใครจะเป็นเสือลองยาเสือลองปลาแล้วกัน
้หนัง
เสือชิม
ชิม
เสือชิม
ชิมเสือชิมเสือชิม
แอมจะเอาสีอะไร
ไม่โดนปลาแซลมอน
สีแรง
ให้มันโดน
อุ้ยเป็นไงเป็นไง
มันไม่ มันไม่ออกหวาน
นี่แหละ เป็นรสชาติที่แบบว่าไม่จัดมาก
หน่อย
อืม
เรียบร้อยนะ
ครับ
กระทะให้หน่อยเออปิดเตาให้หน่อย แต่มันไม่เผ็ดไงแต่ละ
ดีแล้วดีแล้ว ไม่เผ็ดนะฮะถูกใจเรานะฮะ
ไม้เงินเหรอ
ติดนะตอนนี้ทางตันแล้วพี่หมวยออกไม่ได้แล้ว
แกะบ่ได้ ถ้าคือบ่แกะได้กันแกะบ่
อืม
อ่ะ
ทุกคนหาก่อนอันดับแรกมันอยู่นี่
ไม่ได้เนาะ
โอ
นั่นเลย
ไม่มีอ่ะไป
้
เมื่อวานนี้มันเหลืออยู่จำอยู่เนาะนึกว่าไม่ได้จำ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ครัวเยอะอันนี้ของไอนี่
อืม
อ่ะมีการแบ่งแล้วของไอแล้วตอนนี้อันนั้นของยูนี่ของไอ
อาจจะเยอะไปนะมั้ง โอ้ของของไอนี่พอแล้วนะแค่นี้พอ
เออเออ
ไม่ครัวเยอะว่ะวุ่นวาย
ครัวอลหม่านนะฮะ
ไม่ครัวเออ
นานๆนานๆจะวุ่นวายนะพี่หมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะครัวอลวนบอกอลเวงบอก
เออเอา เออ
โอ้
อลมาน
รู้
ระเวงเอาตาพีมาเถอะไปมาเถอะมันไม่พอหรอกเพราะเราสองสามครก
เสริมเอามาเสริม เอามาเสริมเอามาเสริม
อืม
แล้วแล้วยังจะตามอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ได้ละแม่ไปเถอะ
ใช่
เอามาเสริมเอามาเสริม
มันไม่พอหรอก
นี่มันพอตามแล้วในสามครกได้อยู่
สามโคกเดี๋ยวมันกระเทศฉันตามคนเดียวก็หมดแล้วนี่
อืม
โอ้นี่ของไอไอไอได้แล้วนะ
เออเอาป้าบอกว่าขอมาขออีก
อ๋ออันนี้แบ่งไว้แล้วเตรียมเ
อืม อันนี้
อืม
ตรียมไว้แล้ว
อันนี้ของพี่มวยฮะ
นี่ของฉัน
เตรียมเครื่องไว้แล้ว
เออ มีการแบ่งแล้วของจัน
เอาคโลกคโลกใส่ปลาร้าก็อร่อยแล้วนะ
ตำ
เนี่ย
อืม
เนี่ยสองสองบิ๊กนี่ก็
แบบมาเลยมีพอยังมายังไปเลย
สองนี่ก็เหลือแล้วนี่
มะเกาะนะมะเกาะอยู่แต่ในตู้นะ
จ้ะ
โอ้หอมจัง เออมาเกาะก็ได้
โอ้มะกอก
มะเกาะอยู่ในตู้นะ
ที่มะกอกเราเราขอไออ่า
นี่นี่นี่ในในในตู้นั่นน่ะในตู้นั่นน่ะ
ที่ไปซื้อไก่ย่างแล้วขอแม่ค้าบอก
พอแล้วนะลูก
อ่ะ
แถมมะกอกได้ไหม
มีไหม
จะซื้อก็ได้ เขาก็บอกว่าเออ
อ่าพี่เด็ดมาแล้ว
ทีเด็ดทีเด็ด
ต้องเขย่าก่อนนะ
อ่ะทีเด็ดมาแล้วทีเด็ด
อย่าลืมกระปูนะ
ห้ามพลาดห้ามกระพริบตา
มาแกะให้เลยอย่าลืมกระปูอย่าลืมกระปูนะกระปูหนึ่งมันยังสิแกะใส่อยู่
อ่ะ ใครใครจะช่วยใส่จาน ไก่ย่าง
เจออยู่มาเกาะนะ
ไก่ย่าง
เอาเสือเสือเสือ
เอาวางนี่ก่อนเสือโทษที
มะกอกอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
เอามามาปรับมาก่อน
เอาได้มะกอกว่าอะไร แล้วก็มีมะเงก
มันไงกันมากอกเดียวกันไหมพี่หมวย
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อันนี้มะกอก
มันอันนั้นนะ
อันนี้มะเงก
มันมีเป็นเผือมันดำเลยสิครับ
มันเป็นลาครับ
มันใกล้กัน
ลาง
เป็นเป็นญาติกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้มะ
แต่ปลาไหลอีหลีบอก
ฮะอืมคุณชื่อส่งฟุ้งฟิ้งบอ
ตามคลิปไว้ทุกคน ใส่แค่ปลาร้าจริงๆอะ
อืม
มันจะจะเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
อย่าพูดสิ
อ๋อใส่ไปแล้วนับหนึ่งสองสามลูกตูนกันแล้ว
อ่า โชว์หน่อย
นี่อุตส่าห์ให้ปอไปเอ่อไปออเดอร์ไว้นี่นี่
อืม
ตัวใหญ่มาก
เย่เอาจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆ เพราะนี่มาจากอะไรนะเรนูบนได้นี่ไม่ใช่แถวนี้นะจะบอกให้
อ๋อ
ไอ้อะไร
ปูนึ่งจากเรนู
แกะเลย
เดี๋ยวผมจะเอาปูใส่
พอลวกเลย
เย่
อ
ว้าว
ื
โอ้
ม ไปแล้วเสือเสือไปแล้วเสือ
ต้องเสียพูดทำไมวะเนี่ย
ถอย ถอยโอ้ยเตะขากล้องเขาอีก
ถอยถอย
เรียบร้อย
เอาเอา
จาน
เอาปูฮะ เต็มถุงเลยครับ
เอาไปใส่เอาไปใส่ไก่
แล้วเค็มจะนัว
โอ้โหข้าวใหม่ปูมัน
สามจานสามใบ
อ่ะใส่ไก่ใส่ใบใหญ่เนาะ
ข้าวใหม่ปูมัน
ใบใหญ่ใบใหญ่
อืม
ไม่แน่ใจฉันจะดูดูแล้วฉันจะทำหมก
เออ
เอาว้ายตัวนี้มันเริ่มเพิ่มเลย
โอ้
วายแรงแท้
มึงเนี่ย
น้อยนี่บอก
เออ
ป้าที่โท
อืม
ปูเรนูจ้ะ
คือไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย
โอ้
อืมตัวใหญ่จริง
เห็นไหมใช่ไหม
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
ถ้าฉันจะ
นู่นอันนู้นใหญ่กว่า
ว้าว
อืมเราหมาเราลำเภอ
ตัวเมียด้วยนะเนี่ย
ตัวเมียด้วย โอ้เอาข้าวเหนียวมาจิ้มเนาะ
จัดมา
ว้าว
จัดไป
โอ้เป็นตาแซ่บ
อีกจานหนึ่งอีกจานหนึ่งเอาจานหนึ่ง
เอาเอาเอามาอีกจานหนึ่งเพราะว่า
โอ้ก็ลืมว่าเราใส่มะกอกก็ต้องต้องไม่ใส่มะนาวเนาะ
ตัวใหญ่จริง
อืมมันมันไม่ได้เปรี้ยว
เอาเอาเอาปัดแมงวันเด้อแมงวันไม่ให้ใกล้
อ่ะทางนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะฮะ
เอาไปเลย เอาไปอีกหน่อยก็ได้
บอบอบอ
เออจะเอาไปไหว้เหรอแค่นั้นอ่ะ
เออ ให้มันชิมเฉยๆ
อื้อหือ
มันไม่อยู่มันไป
นี่อันนั้น
ตัวใหญ่มาก
ซอพีท
แต่เรา
ซอแต่
เราไม่แน่ใจว่าเราจะเอาใส่แล้วมันจะก้าง
อืมน่ากินมาก
พี่เหมยคิดดูนะ ใส่แค่ปลาร้านะเนี่ย
เย้
อืม
ไม่ใส่อะไรเลย
เราไม่ต้องใส่แล้ว
นี่มะเขือเทศพริกปลาร้าเนี่ยคิดดู
เย้โอเค
แอนไปล้าง
อ่า พี่หมวยจัดการ
โอ้ ไม่เทิร์นแบบนี้
กลัวมันกระเด็นนะพี่หมวย
โอ้อยู่ขูดไหลาย
ล้างที่เขาซื้อมาก็เขาไปซื้อ
ตาฉันบัดเนี่ย
ปึ๊บสีสันสวยงาม
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
สวยสวย
วันนี้ป้าตำเสร็จไปแล้วนะคะครกหนึ่งนะคะ
นี่เท่าไหร่
อาเสือ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ เมนูวันนี้แซลมอนกระเพราแซลมอนนะไก่ย่างนะปูส้มตำตำ
ต้มตำ
เราเทหมดไหมไก่คะ
ถั่ว ปลาทูโอ้
พี่หมวยไก่เอาออกหมดไหม
ฮะ เอาออกหมดแล้วสามถุง เอาออกมาหมดเลยไม่ต้อง
จ้า
เอามาให้น้องน้ำมนต์ด้วยแบ่งไงลูกไอ้น้องแอนอ่ะ
เออเอาไว้ให้น้องน้ำมนต์ซะถุงนึงนี่
ก็แบ่งกันอ่ะ
แล้วเราก็มีตั้งหลายอย่าง
อันนี้คือเป็นตำอนุบาลนะฮะ
โอ้ทำไมมันแข็งเป๊กเลย
มาค่ะ
พริกกี่เม็ดนะฮะอันเนี้ย
สองเมตรค่ะเผ็ดแล้วค่ะเหงื่อแตกแล้วค่ะ
สองเม็ดนะฮะแค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะพี่หมวยบอกนะฮะ
โอ้ย
ก็มีก็มีแต่เสือ มีใครอีกนะป้าดาหรือใครกินเนี่ยตามปัจจุบัน
นั่ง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 
ย่าชิ
ยาชี
ป้าดาป้าดากินเรากินด้วยกัน
ฮะ
เสือกับย่าชิกินอนุบาล
มีเสือกับยาชี
อันนี้มันเป็นร่วนๆนะ
มันมันลมพัด ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันลมพัด
อะไรชู่ๆค่ะ
เขาบอกอยู่
นี่พี่หมวยลอง
เออฟอง
นะ
ไปเออ
พี่หมวยเมื่อกี้พี่หมวย
ลองดูอันนี้
เอาน้ำพริกน้ำพริกเราที่เราซื้อมาจากนครพนมอ่ะ
ใส่มะนาวหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยังไงล่ะ
อันนี้ก็เหนียวอยู่นะนี่
ใส่ได้อุ่นได้อุ่นกล่องเก็บได้ลูก
โนมันเย็นมันเหนียวเกิน
เหรออ๋อมันเหนียวเกิน
อันนี้ป้าตำอะไรอีก
เอาเน็ตนึกว่า
ตำของป้าเมื่อกี้ตำเมื่อกี้ตำถั่วให้แอน
หิวกินแล้วเด้อจ่าเอ็มมาเด้อ
อ๋อ
อันนี้ตำป้านี่นะ
อันนี้เป็นรสชาติของป้าเอง
ใช่เอา
เดี๋ยวไปกินปูรอนะ
โซนแล้ว แอน
ต้องต้อง
หนูทำไส้กรอกได้ไหมหนูพูดอย่างนี้
สุดๆเลยนะ นั่งเลยลูกนั่งเลย อ่ะมีช้อนกลางมาเลย
ขวา
โอ้ย
อ้าวน้ำจิ้มน้ำจิ้มยังไม่ได้แกะเลย ปีด้วย
อร่อยมากกับข้าววันนี้ ไม่ได้สน เขาเอาไปลงคลิปขายกินหน้ามา <laughs> ไม่ได้สนใจ แสดงว่ากับข้าวอร่อยไงจ่าเอ็มเรามันจ้องหน้าเราเฉยเลย
อืม
หน้าเลยแก้วเลย
เห็นแล้วมันมันเอาไอ้มันซูมหน้าเราเลย
ว่าแต่พูดไม่เหนียวเลย
บอกว่า ไม่ได้
แซลมอน
ตายอดตายอยากมาจาก阿拉斯ก้า
แซลมอนมันจะมี
ไม่ได้พูด
ฉันมองตาเธอก็รู้ใจ
เจ๊ เขาไม่ได้พูด
นะฉันมองตามันรู้ใจเลย
โอ้โห
จานเจ้าไปไหน
ตามบทตามบท
เอาเปิด
ตามบทใช่ไหม
เดี๋ยวอาจารย์จะ
กินปูอลาสก้ามันไม่ได้อร่อยอย่างปูบ้านเราเด้อห่วย
ไหนอะไรของ มาละขี้นกไง
อืม
นี่ไข่ไม่ได้กินนาน
เสือเสือฉันจะส่งไปให้ป้านวยดูเจม
กินแบบ
เจนจะจะตายใจจะขาดแล้วเอ้ย
จานเลย
นี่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 
ของแท้ของแท้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
มะนาวสามรอบ
อื
อืม
ม
ใส่กล้องด้วยนี่กล้องอยู่นี่เยอะ
จ่าเอ็มน่ะ มันจ้องหน้าฉันน่ะแล้วเดี๋ยวมัน
เจ๊ เจ๊อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทำใส่ใส่ใส่กล้องเห็นไหม
ไม่มีอะไรใหญ่
ฟินฟินฟินนะฮะ
กล้องเยอะเลย อ่ะพี่หมวยพี่หมวยกำลังจะ
ฟินมาก
แต่งแต่ง
อ่ะป้าป้านวยดูนะคะป้านวยดูนะ
จำมันปูอ่ะ
เออข้าวใหม่ปูมันนะคะ
คะ
อืม
อืม
อืมเอาหนึ่ง
โอ้
ผัดจำผัดจำปู
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สองเออ
เอ้ย
เต็มปากเลย
ขอบคุณป้านวยด้วยนะคะ
โห สีสันน่ารับประทานมากตำ
มาป้านั่งตรงไหนป้านั่ง
สูตรป้านะฮะครกที่สองนะครับ
สองรอบบีบมะนาวสองรอบบอกให้รู้เลยว่า
ป๊าด
ก็สามรอบเลยอ่ะ
เอาขนมจีนไหม
อืม
พวกเรากินไปครึ่งทางเลยนี่มึงจะได้
ว่าบังกล้องไผ่
อืมอืมอืม
ไผ่นี่
ก็ค่อย
อืม
โอเค
จะเธอไปเลยจะเธอไปหาจ่าเอ็มเลย
บังใช่ไหม ไม่น่าบัง
สุดอร่อยเลยกู
ดูดู
อืมไม่
ดูป้าหมวยอร่อยเลย
ไม่ต้องกลัว
อืม
บังไหม
เจ๊ป้าหมวยอะ
ไม่บัง
สุดสุดอร่อยเลย
แล้วเอานี่มาอย่างนู้นใช่ไหม
ลืม ลืมเป็นสุภาพสตรีเลย
ตัวเองซื้อมาบอก
อืมเอามาแบ่ง
พอแล้ว
อืม
เน้นแซบ
ไม่ ไม่ใช่ลืม
บอกว่าจะมา
เน้นแซบเน้นนัว
ก็เป็นอย่างนี้แหละเมื่อวันดีโอเคไหม
อืม อืมขม
คือ
ก็บอกแล้วว่ามันทำไมมันขมแหงแท้บอก
คือคือคือคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ ดีแล้วดีแล้ว
ว้า
อยากกินข้าวสวย
ธรรมชาติพี่หมวย
ผัดกะเพราแซลมอน
อันนี้พี่หมวยใช่ไหมเนี่ย
อืม
เย่
ว่าจะเอามากินกับส้มตำไง
อืม
ตำถั่วอร่อยมาก
อ่ะแล้วส้มตำไปไหนอ่ะ
ยังไม่ยังไม่.